สวัสดี ก็ได้มาเยี่ยมที่นี่อีกครั้ง ก็หมายความว่า ครั้งโน้นมาถึงนี่เป็นเวลา 30 ปีนะ คุณชาญชัย มโนมัยพิบูล ผู้ที่เป็นกำลังเข้มแข็ง เริ่มดำเนินการ สถาบันพลังจิตตานุภาพ ตลอดระยะเวลา 20 ปี ที่ผ่านมา คุณชาญชัยก็รับหน้าที่ ขึ้นเขา เพื่อพานักศึกษา ปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามระบบ นับครั้งไม่ถ้วน ขึ้นภูเขาดอยอินทนนท์ นอกเหนือจากนั้น เมื่อถึงเวลา รับประกาศนียบัตร ก็มีการ จัดงานต่างๆก็ได้ จัดเป็นที่เรียบร้อย เพราะเรามีทั้งคนที่มาจากแคนาดา เป็นชาวฝรั่งแคนาเดียน และก็ ทั่วอาณาจักรประเทศไทย การดำเนินงาน ของสถาบันพลังจิตตานุภาพนี้ เราดำเนินงานมา โดยสะดวกสบาย มาตั้งแต่เล็กๆเขาเรียกว่าจุดเล็กนิดเดียว ก็คือ วัดธรรมมงคล ในพุทธศักราช 2540 ในปีนั้น มีผู้ไปเรียน สมาธิ 80 คน นี่คือจุดเริ่มต้น แต่บัดนี้ ไม่ใช่ 80 แล้ว 8,000 แล้วก็จะ 80,000 แล้ว ทั่วประเทศไทย โดยจุดมุ่งหมาย ของการ ดำเนินการสถาบันพลังจิตตานุภาพนี้ ต้องการจะ ทำความอยู่เย็นเป็นสุข ให้แก่มนุษยชาติ มีความประสงค์ อยากจะให้มีความสุข ด้วยการทำสมาธิ เพราะว่า สถาบันพลังจิตตานุภาพได้สอนเรื่องของสมาธิไปตามปกติ สอนกันมาตั้งแต่ต้น การยังไม่รู้จักอะไร จนกระทั่งได้เป็นครูบาอาจารย์ ตลอดจนกระทั่ง ได้รวมเป็นหมู่เป็นคณะใหญ่โตขึ้น ความสุขหรือว่าผลที่ได้รับ จากการปฏิบัติงาน สถาบันพลังจิตตานุภาพนี้ เกิดขึ้นทางใจ เพราะว่าการเรียน สมาธิ เราไม่ได้เรียนอย่างเดียว แล้วเราปฏิบัติด้วย การเรียน ก็ใช้เวลา การปฏิบัติก็ใช้เวลาเท่ากัน อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้สมาธิ ไม่ต่ำกว่า100 ชั่วโมง ที่เราเรียนกันในแต่ละคอร์สแต่ละคอร์ส เมื่อเรียนไปในท่ามกลาง หรือยังไม่ทันจบคอร์ส ต่างคนก็ต่าง พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเรา ได้ดื่มน้ำอมฤตธรรม จากหลวงพ่อ ที่สร้างระบบ การเรียนการสอน ของสถาบันขึ้นมา อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะเห็นได้ว่า ครูสมาธิของเรา เวลานี้ ได้เข้าไปดำเนินการสอน ทุก คนทุกแห่ง ทั้งนักเรียน นักศึกษา แล้วก็ประชาชนทั่วไป ได้รับผล จาก การเรียนการสอนนี้ ได้พยายาม ที่จะตั้งสาขาขึ้น ผลที่ได้ก็คือพลังจิต การทำสมาธิ แต่ก่อน เรายังไม่เข้าใจว่าทำสมาธิไปทำไม มาบัดนี้เราก็รู้แล้วว่า เราทำสมาธิไปทำไม เราทำสมาธิ เพื่อที่จะให้ ได้รับสะสมพลังจิต พลังจิตเกิดขึ้นมาได้ยังไง พลังจิตเกิดมาด้วยจากจิตเป็นสมาธิ สมาธิ เกิดขึ้นมาได้ยังไง เกิดขึ้นมาได้จาก ความเป็นหนึ่งคือการบริกรรม คำบริกรรมเกิดขึ้นมาได้ยังไง เกิดขึ้นมาจากสติ สติระลึกได้ว่าเราจะทำสมาธิ เราก็นึกพุทโธ พอนึกพุทโธแล้ว อารมณ์ต่างๆก็หายไป แล้วก็เหลือแต่จิตเป็นหนึ่ง เมื่อเหลือแต่จิตเป็นหนึ่งแล้ว จิตก็จะเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว จิตนี้ก็จะ ผลิตพลังจิตเป็นอัตโนมัติ เหมือนกันกับคนรับประทานอาหาร ขออย่างเดียว รับประทานอาหารให้ถูกช่อง หมายความว่าการรับประทานอาหารนี้ ถ้าหากว่าผิดช่องเมื่อไร ก็ไม่มีผล ไม่ได้รับประโยชน์อันใด เช่นอย่าง คนจะรับประทาน อาหารทาง จมูกทางอาหารทางหู มันก็ไม่ได้ทั้งนั้น แต่ถ้ารับประทานทางปาก มันก็เกิดรสอร่อย แล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นมา นี่เพราะทำถูก อาหารนั้น เมื่อเข้าไปสู่ร่างกายแล้ว ก็จะกลายเป็นวิตามินโปรตีน ทุกอย่างเพื่อที่จะเสริมสร้าง ร่างกายนี้ให้เป็นคนและมีชีวิต อันนี้ เช่นเดียวกันกับ เราพากันทำสมาธิ สมาธิเพื่อสร้างพลังจิต พลังจิตก็จะกลายเป็นกระแสจิต กระแสจิตก็จะกลายเป็น ฌาน กลายเป็นญาณ กลายเป็นความเยือกเย็น กลายเป็นความสุข ที่ทำให้เกิดขึ้น แก่ผู้ปฏิบัติ ความเยือกเย็น ความเป็นสุข ความเอิบอิ่มเหล่านั้น เป็นกิริยาอาการ แสดงให้รู้ถึงว่า เรามีสมาธิแล้วเรามีพลังจิตแล้ว เมื่อ ตามความเป็นจริงแล้วนั้น ความสุขที่เกิดขึ้นก็ดี ความปีติก็เกิดขึ้นก็ดี ก็เป็นเพียงเพื่อ ให้เกิด พละกำลังเท่านั้น เพราะการเกิดพละกำลังนั้น มันจะเกิดจากพลังจิต เมื่อพลังจิตเพียงพอแล้ว ก็สามารถควบคุมจิตใจได้ การควบคุมจิตใจจึงเป็นเรื่องสำคัญ ของมนุษย์ มนุษย์นี่ท่านกล่าวว่า เป็นผู้ที่มีจิตใจสูง มีสมรรถภาพ มีความดี และความสามารถ เกิดขึ้นมาพร้อมกันกับชีวิต อยู่แต่ว่า ใครจะมีความสามารถมากกว่าใคร ใครจะทำจุดเด่นจุด ที่มีความ โดดเด่นได้มากกว่าใคร อันนี้อยู่ที่ความสามารถ สมาธิจะเป็นช่วยการ ช่วยส่งเสริมความสามารถเหล่านี้ ให้กลายเป็นการพัฒนาชีวิต เราทั้งหลายนับถือ พระพุทธศาสนา เรา มีอะไรเป็นหลัก ก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลัก เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะต้องทำตัวของเรา เป็นพุทธะ เป็นธรรมะเป็นสังฆะ แต่เราไม่ได้เอาตัวของเราไป เทียบเท่าพระพุทธเจ้า แต่ว่าพระพุทธเจ้าสอนว่า เมื่อ ผู้ใด นำพุทธะเข้าไปสู่ใจเมื่อไรแล้ว อารมณ์ที่เกาะเกี่ยวอยู่ในจิตใจนี้ มันจะหลุดไป ไม่มีอะไรที่จะปลดเปลื้องอารมณ์ได้ นอกจากพุทโธ พอนึกพุทโธไปแล้วอารมณ์มันจะหนีไปเลย เหมือนกันกับเราหิว ความหิวของเรานั้น ไม่มีอะไรจะปิดได้นอกจากรับประทาน พอรับประทานแล้วมันก็หายไปเอง ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อเรามีความทุกข์ไม่มีกำลัง หากำลังไม่ได้ เราก็ใช้พลัง ที่เกิดขึ้นจากสมาธิ ควบคุมจิตใจของเรา เมื่อจิตได้รับการควบคุมแล้ว ความขัดแย้ง ก็ต้องมีเป็นธรรมดาไม่ว่าที่ไหน ความขัดแย้งเกิดขึ้น เมื่อมีพลังจิตควบคุมจิตใจได้แล้ว ก็สามารถลดความขัดแย้งเหล่านั้น เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว เป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อโลก เพราะเหตุของการ ควบคุมจิตใจได้ เมื่อควบคุมจิตใจไม่ได้ ความขัดแย้งนิดเดียว ก็ก่อเรื่องให้มันใหญ่โต แล้วก็เกิดความแตกร้าว แก่ครอบครัวแตกร้าวต่อสังคม แตกร้าวต่อประเทศชาติแตกร้าวต่อโลก สถาบันพลังจิตตานุภาพ คำนึงถึงว่า ถ้าหากว่า เราพากันช่วยกัน สร้างพลังจิต ทุกคนทุกคนก็ไม่ใช่ว่า เราจะสร้างเอาพระนิพพานเลย เราสร้างเอาแต่พลังจิตนี่ เอามาเป็นเครื่องควบคุมจิต เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข สมควรแก่ฐานะของมนุษย์ ที่จะพึงได้รับ ก็มีอยู่ทางเดียว คือสมาธิ ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า เอโกอยังภิกขเวมะโค ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนทางมีทางเดียว บุคคลผู้เดียวจะพึงเดินไป มีทางเดียวคือมัชฌิมาปฏิบัติ การปฏิบัติพอดีพอเหมาะ แล้วมันจะเกิดผล เหมือนกันกับการรับประทานอาหาร พอเหมาะไม่ใช่ว่าใส่มากเกินไปไม่เข้า ใส่น้อยเกินไปก็ไม่รู้จักอิ่มพอดีพอดีใช้ได้ ไม่ว่าจะอะไรทั้งหมด จดลงไปอยู่ที่ความพอดี พระองค์จึงแสดงเป็นมัชฌิมาปฏิบัติ เป็นหนทางกลาง ให้พวกเรา จะทำสมาธิ เราจะพบทางกลางแน่นอน เพราะว่า ในขณะนี้หลวงพ่อใช้ชื่อว่า สัมมาสมาธิ ในมรรคแปดข้อที่8ก็เรียกว่าสัมมาสมาธิ และสัมมาสมาธินั้นเรียกว่า เป็นหนทางกลาง หรือหนทางพอดี เพราะฉะนั้นต่างคนต่างช่วยกัน เพื่อจะขยายงาน สถาบันพลังจิตตานุภาพ จึงเป็นการทำงานสาธารณประโยชน์ อย่างยิ่ง เรียกว่าทำสาธารณประโยชน์ อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เพราะเหตุว่า ถ้าหากว่า ทำได้ ตามจุดมุ่งหมายแล้ว โลกจะสงบ สงบด้วยความที่ มีพลังจิตนี่เอง เพราะฉะนั้น ในสถานที่นี้ ถือว่า เป็นสาขา เท่าไหร่ เก้า
28ครับ 28
สาขา28ใช่ไหม เป็นแล้วก็จาก28ก็เป็น29จาก29ก็เป็น30เป็น100อาจจะเป็นพันเป็นหมื่นต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้น ขอแสดงความยินดีต่อ คุณชันชัยที่เสียสละสถานที่ ให้แก่สถาบัน นอกจากเสียสละสถานที่แล้ว ตนท่านเองก็ มี ความ ตั้งใจอย่าง แน่วแน่ แล้วก็สอนเองด้วย แล้วก็ดำเนินการเองด้วย อย่างนี้ถือว่าครบวงจร ในการดำเนินงานของ สถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อในฐานะประธาน ก็ขอแสดงความยินดีต่อนักศึกษา ครูสมาธิ และยินดีต่อผู้ที่ ให้สถานที่ ถ้าไม่มีสถานที่แล้วไม่รู้จะเอาตรงไหนนั่ง แต่มีสถานที่ดีซะด้วย นั่งอย่างสะอาดสะอ้าน สมควรแก่การที่ จะรองรับสมาธิได้ เป็นอย่างดี พระพุทธเจ้าสอนว่า สุขโตสุขสัตถานัง ทำความสุขให้แก่ท่าน สุขนั้นถึงตน ทุกขโตทุกขสัตถานัง ทำความทุกข์ให้แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตน เวลานี้เราทำความสุข ให้แก่ทุกคน ความสุขก็จะต้องย้อนกลับ มาเป็นของคุณชันใจ แล้วก็ท่านทั้งหลายทุกๆคน ที่ช่วยกันดำเนินงาน สถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อ ยังมี วิชาการสมาธิใหม่ๆ ซึ่งจะเปิดไปเรื่อยๆ จาก ครูสมาธิ มาเป็น ครุสาสมาธิ มาเป็นสักษาสมาธิ มาเป็นวิชันสาสมาธิ มาเป็นปุริสาสมาธิ ทั้งนี้ทั้งนั้น เพื่อให้พอเหมาะพอดี ให้เป็นประโยชน์แก่ทุกคน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ ทุกคนช่วยกัน บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ที่เป็นสาธารณประโยชน์อย่างแท้จริง สวัสดี
ชยันโต โพธิยาโม เร สังกยา นันทิวันตโน เอ วังตวังริชโย หิสยาสุชยมังคาเร หปารา
ชิตาปัน
รังเก สีเสปทวิปุคาเร อภิเส เก สาปพุท
ธานัง
กาป ปันโตปโมจติสุนัขตังสุมังคารังสุข ปาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโหโต จะสุเย พมจาริสุปทาคิ กายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปาณิคิ เตปทาคินาปทาคินานิกตวารัตพัน เข ป ทาคิเน
ณ บัดนี้ ได้เวลา อันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว จะได้ทำพิธี เปิดป้ายสถาบัน พลังจิตตานุภาพ 28 กลอรี่เฮ้าส์พระราม 9 ขอให้ สถาบัน พลังจิตตานุภาพ 28 กลอรี่เฮ้าส์ พระราม 9 จงเจริญ สาธุ สำเร็จ